สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วง บ่ายๆ 3 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านน้อยเขาใหญ่นะครับ เรามาอัปเดตกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านของที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ต่อเนื่องจากคลิปผ่านไปก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ทางประตูด้านหน้าเราก่อขึ้นถึงประตูสุดประตูพอดี เททับหลังแล้วนะครับ เราเททับหลังเราก็ต้องรออีก 1 วันนะครับ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ช่างก็ทำด้านหลังบ้านต่อนะครับ คือหลังห้องครัวกับห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ มาอัปเดตกันนะครับ ตอนนี้กำลังตีแบบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเทคาน เทคานนะ เราจะทำห้องน้ำเป็นสองห้องนะครับ นี่ครับ ช่างกำลังผสมปูนกันนะครับ สองกระบะเลยนะครับ นี่ครับ กำลังทำแบบที่จะเทคาน นี่ครับ วัดระดับแล้วนะครับ ใช้อิฐบล็อกเป็นแบบ นี่ครับ ตามคลิปเลยนะครับ ตอนนี้ช่างไกลกำลังไล่นะครับ ไล่อุปกรณ์นะครับ ไล่อุปกรณ์ในการที่จะทำห้องน้ำกับห้องครัว ฝั่งที่ช่างกำลังนั่งปอกทำเหล็กอยู่นะครับ มัดเหล็กอยู่กำลัง ตรงนั้นจะเป็นห้องครัวนะครับ เป็นห้องครัว ส่วนทางด้านนี้ เป็นห้องน้ำนะครับ ผมจะทำห้องเล็กหน่อยนะครับ ก็ไม่ถึงกับเล็กมากนะครับ จะแบ่งเป็นสองห้องนะครับ ทำเป็นห้องคือหันหน้าเข้าไปอย่างนี้นะครับ หันหน้าเข้าไปอย่างนี้นะครับ ประตูจะอยู่ตรงนี้ ครับ เดี๋ยวยังไงเราก็มาอัปเดตกันเป็นช่วงๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันต่อนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังผสมปูนเทคานนะครับ เทคานรอบๆนี่ครับ นี่ครับ เทคานตรงสุดทางด้านนี้นะครับ ตอนที่ผมยืนอยู่จะเป็นห้องครัวนะครับ นี่จะเป็นริมบ้านนะครับ
มันเป็นแปลงตัวใดอยู่ ตัวกลางเนี่ย ตัวกลาง
ยังตัวกลางตัวหนึ่งแม่นบ่
ตัวกลางนั่น
โอเคนะครับ อัปเดตกันเป็นช่วงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเทคานให้เสร็จนะครับ ก็รอให้มันอยู่ตัวนะครับ พรุ่งนี้ทีมงานช่างว่าจะหยุดพักวันหนึ่งนะครับ เพราะว่า 2 วันนี้ลุยกับการผสมปูนเทปูนเหนื่อยมากนะครับ พรุ่งนี้จะให้หยุด ทีมงานช่างขอหยุดวันหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปเที่ยว มีภูหายลงกับเขาใหญ่นะครับพาขึ้นไปข้างบน ไปพักผ่อนกันนะครับผม โอเคไว้ติดตามผลงานแล้วเจอกันคลิป เจอคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามากดรับชมกันนะครับ ถูกใจก็กด sub กดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ